คำว่าบุญตัวเนี้ย
อ่า
มันประกอบด้วยหลายอย่าง
ครับ
อ่าบุญเนี่ยถ้าพูดถึงว่าบางคนก็บอกว่าบุญคือความเบาความสบายใจ
อ่า
อ่าอ่าถ้าความสบายใจมันก็คือไม่ทุกข์ มึงเชื่อไหม
ครับ ครับสบายใจเนี่ยใครๆก็แสวงหานะครับพูดถึงนะ
มาไม่มันก็สบายใจเป็นบางครั้งคราวเห็นไหม
ครับ
เพราะว่าพวกความสบายใจก็ไม่เที่ยงแสดงว่ามันเป็นอนิจจังอยู่เข้าใจไหม เออถ้าว่าบุญตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นบุญตัวนี้ก็ยังมีบุญมีบาปอยู่ถ้ามีบุญเห็นไหม
อ่า
ถ้าคล้องอยู่ในความสบาย อ่ะเดี๋ยวก็ไม่สบายเดี๋ยวก็เฉยเฉยเห็นไหมเรียกว่าเวทนาสาม เห็นไหมเวทนาสามก็หมายถึงทุกขเวทนา
อ่า
อ่าบางทีก็สุขเวทนา
อ่า
เห็นไหมบางทีก็ไม่สุขไม่ทุกข์คือสบายเฉยๆอยู่ก็มีเห็นไหมนี่เรียกว่าเวทนาสามเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นอนิจจังไม่ใช่ตัวใช่ตน เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้น
มันยังแปรปรวนได้
มันไม่เที่ยง
เอ้า มันจะเป็นอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มึงมึงทุกข์เนี่ยมึงก็จะทุกข์อยู่ตลอดเวลามึงมึงทนไม่ได้มึงฆ่าตัวตายแน่ถ้ามึงทุกข์อยู่ตลอดเวลา ไม่เกินวันสองวันหรอกมึงฆ่าตัวตายเลย
อ่า
อ่าเพราะงั้นเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ไม่สุขเดี๋ยวก็ไม่ทุกข์
อืม
เฉยๆก็มีเห็นไหมมันวันหนึ่งมึงถ้ามึงสังเกตน่ะท่านเรียกว่าเวทนา
อืม
ถ้ามึงสังเกตตามตัวนี้จะเรียกว่า สติปัฏฐาน
อืม
หรือวิปัสสนาก็ได้เห็นไหมอ่าถ้ามึงตามรู้ตามรู้ตัวนี้เห็นไหมนี่คือวิปัสสนาโดยแท้
อ่า
รู้ทันอารมณ์อย่างเงี้ยเหรอหลวงตา
อ่ารู้เลย
เห็นว่ามันไม่เที่ยง
ว่าเอออ่าอ่ามึงจะเห็นว่าเออ มึงเหมือนความโกรธเนี่ย
อ่า
ครับ
ความไม่พอใจ อ่ามึงจะรักษาได้ไหม
มันแปรปรวนตลอดเวลา
มึงจะรักษาให้มันมันพอใจไม่ไม่ไม่ให้มันพอใจอยู่ทั้งปีได้ไหมทั้งวันได้ไหมไม่ได้
มันเปลี่ยนได้
เห็นไหม อ่าเดี๋ยวมันก็พอใจเดี๋ยวมันก็ไม่พอใจ <laughs> เห็นไหม ความพอใจก็เหมือนกัน
อืม
มันจะเห็นไหมเดี๋ยวมันก็เสื่อมดับเกิดดับเห็นไหมสลับกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เรียกว่าเป็นอนัตตา
อืม
อ่าเป็นเออเป็นอนิจจังเห็นไหมไม่เที่ยงไม่จริงเห็นไหม
แล้วตัวไหนมันรุนแรงกว่ากันหลวงตาพอใจกับไม่พอใจนะ
ฮะ เอ่อพอใจเนี่ยเรียกว่าสุขเวทนาก็ได้
ครับ
ฮะอ่าความพอใจเห็นไหมมันสุขมันพอใจที่จะอยู่แบบเนี้ยอย่างเงี้ยแต่ความไม่พอใจคือทุกข์ทุกขเวทนา
อืม อืม
เห็นไหมอ่าเห็นไหม
แล้วตัวไหนดีกว่าหลวงตา
ไม่ดีสักอย่าง <laughs> ถ้าคนก็จะเลือกเอาพอใจ
สุขทั้งนั้นแหละทุกคนถ้า
อืม
อ่า
พูดถึงก็สุขทั้งนั้นแหละ
บางทีพอใจก็จะเป็นเหตุแห่งความไม่พอใจ
อืม
เอาสิอ่าเหมือนกับมึงไปชอบอ่าใครคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
บางทีคนคนนั้นมันแปรเปลี่ยนไป
อืมอืม
มึงก็จะไม่พอใจเอาสิ เพราะไอ้นั่นก็ไม่เที่ยงอารมณ์มันก็ อ่าเหมือนผัวเมียเนี่ยว่ารักกันก็ยังทะเลาะกันอยู่เห็นไหม
ครับ
มันก็มีเห็นไหมพอใจแล้วไม่พอใจ
อ่า
อ่าเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือเรียกว่าเวทนา
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเฮ้ยกูพูดถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นไหม
ถึงเวทนาเนี่ยแหละหลวงพ่อ
ไม่พูดถึงกูจะพูดถึงเรื่องไหนนะเมื่อกี้
พอใจ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ่า
เออธรรมชาติของคน ของธรรมชาติทั่วๆไปมันเป็นความ อัศจรรย์เห็นไหม
อัศจรรย์